สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็อยู่สวนไผ่มีสุขครับผม โอ้ ชุ่มช่ำครับมื้อนี้ แค่บรรยากาศ มีน้ำนะครับ โอ้หลายครับมื้อนี้ ลูกค้าเพิ่นหลายครับ บรรยากาศครับ ชุ่มช่ำไปด้วย ลำธารครับน้ำ มื้อนี้ก็ ถึงสิมีน้ำกับบ่เป็นอุปสรรคครับพี่น้องครับ คนหลายพี่น้องมื้อนี้ ร้านค้าเพิ่นก็มีครับ ขายไก่ย่างส้มตำ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ ฝั่งนี้ฝนตกดีพี่น้อง ก็เลย นี่นะครับ ตามภาพครับ แต่ว่าดีอยู่มื้อนี้บ่ มีฝนครับแดด โอ้ ถ้าแม่นบ่มีน้ำก็ บรรยากาศดีได้เลย แต่ว่าก็ถือว่า ชุ่มฉ่ำ <laughs> เดี๋ยวครับย่างเข้าไปเบิ่งไอ้สินค้าข้างในจักหน่อยครับ นี่ครับมีลำธารน้ำพร้อม โอ้ลูกค้าหลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งไอ้ ของหวานครับ นะ โอ้ ไปบ่ได้ครับ น้ำคือไหลดีแท้ กันไหนนอ
ต้องเป็นอย่างอื่นท่วมอื่น
จึ๊บ ทำอะไรแล้ว นี่ครับ ซิกเนเจอร์เฮา นี่ครับ ก็ทำมาจาก ยอดไผ่ กำลังวุ่นวายเลยครับช่วงนี้ กำลังล้างกล่องครับ มาเบิ่งอีกโซนหนึ่งครับโซนนี้จะเป็นของกินครับพี่น้อง ส้มตำไก่ย่างก็มีครับ นี่ครับส้มตำไก่ย่างโอ้น่ากินมาก มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ขนมของหวานก็มีครับพี่น้อง อันนี้มันคืออะไรครับพี่
เป็นขนมจ้าง
ขนมโบราณนะจิ้มครับ
ขนมอ๋อขนมโบราณอ๋ออันนี้เป็นขนมโบราณครับ นี่คือตัวที่จิ้มครับ ไส้กรอก หมูย่างไส้กรอกย่างก็มีครับ มีบริการของกิน ของว่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมครับ อันนี้ มีน้ำเย็นๆให้พร้อม กล้วยครับของกล้วยกล้วย อันนี้ของกล้วยกล้วย <laughs> นี่ มีผลไม้ขายอันนี้ขายไหมแม่
ขายค่ะ
ขายอ๋อขายเนาะครับขายยังไงครับเนี่ยครับถุงละ
โล35 3 โล 100อันนี้20 บาทโลหนึ่ง
ลองกองครับโลละ35 บาท มีข้าวโพดขาย ข้าวโพดก็มีให้ขายครับ ครับ วันนี้ชุ่มฉ่ำนะแม่เนาะ ชุ่มฉ่ำมากเลยวันนี้ แสดงว่าน้ำนะฝนดีเนาะ ดีมาก <laughs> ฝนดีหลายครับวันนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ ขามไปบ่ได้ครับแต่ว่าตรง มีบริการเรืออยู่ครับ วันนี้ ครับ โอ้ วันนี้คนหลายครับวันนี้ครับ นี่ครับ โคกหนองนา สวนไผ่มีสุขครับพี่น้องครับ นี่ เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สองนะครับที่ผมมา กะ รอบนี้ก็จะชุ่มช่ำหน่อยมารอบก่อนกะ สิมีแดดจังหน่อย รอบนี้ชุ่มช่ำครับ ยังอีกสรอบหนึ่งครับ โอ้ครับคนหลายครับคนหลายครับมัน สิแออัดจังเลยครับเพราะว่า มันนี้ ฝนตกแห้งครับเพราะว่าหมองนางเพิ่นกะ อาจจะ เบียดกันครับ ใส่ถั่วนะครับ อันนี้คือ
พิซซ่านางเงือกค่ะ
พิซซ่านางเงือกครับ
ค่ะของสวนไผ่มีสุข
น่าทาน
ของแท้ต้องมากินในสวนนะต้องน้ำท่วม
ครับ ต้องมากินอยู่สวนครับผมวันนี้ชุ่มช่ำครับชุ่มช่ำครับวันนี้
เมื่อวานฝนตก วันนี้ล้นคลอง
ปกติก็นั่งได้ทั้งหมดเนาะแม่เนาะ
ใช่นั่งได้หมดเลย
ครับ แต่วันนี้ชุ่มฉ่ำไปหน่อย <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับ โอ้เราต้องข้ามลำธารก่อนครับ ชึบ ชึบ วันนี้เดือนแจ้งครับพี่น้องครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อฝากกด Subscribe ด้วยพร้อมให้ช่องบักหล่าลูกกกครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน ครับท้ายคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ